สวัสดีสมาชิกรถมือ 2 Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้สุดๆเลยนะครับกับ BMW E46 318i ปี 2003 สีดำทรงสปอร์ตเท่ๆ ลุยๆนะครับ เดิมๆ สวยๆ นะครับ ไมล์น้อยๆ นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดที่ 199,000 บาท โอ้โห พร้อมกับชุดเครื่องเสียงเต็มระบบ ล้อแม็กสวยๆ เท่ๆ ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนกลับเป็นทรงเดิมก็ได้นะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ แต่ที่เหลือนั้นเดิมหมดเลยสวยเลยนะครับ โอ้โห ต้องรีบเลยนะขาซิ่งหรือว่าสายเก็บนะครับ ต้องบอกว่าภายในรถคันนี้เนี่ย ข้างนอกสวยแล้วนะครับ ภายในยังเนียบนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีดูสิครับ คอนโซลไม้คอนโซลหนังนะครับพลาสติกยังใสกิ๊กเลยนะครับโอ้โหมาด้วยกับระบบท่อคู่ด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้หลายระดับเลยนะ โอ้โห ไมล์ก็น้อยด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ รีบเลยโหซื้อถูกกว่ารถญี่ปุ่นน่ะนะฮะดังนั้นขับไปเท่ๆหล่อๆ ไม่รีบไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะครับรถมาใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ จอดอยู่แถวฝั่งธนนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมาถึงกันได้มาทดลองมาขับ มาจับมาจองมาซื้อด่วนๆเลย ต่างจังหวัดก็โทรมาทักได้นะครับนะฮะซื้อกันง่ายๆ ตรงนี้เลยราคาที่มันว้าวแบบนี้ ซื้อเก็บไว้นะครับหล่อๆ และเป็นรถไม่ต้องซ่อมนะครับ พร้อมขับขี่ลุยๆ ห้องเครื่องเป๊ะสวยใสนะครับผมใครสนใจนะครับ add ไลน์แอดมินมาก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูแลนะครับ มีเซลล์ทีมงานที่จะดูแลช่วยเหลือท่านนะครับนะฮะ0885845375 BMW ราคา 100,000 กว่าบาทเท่านั้น โอ้โห